Good morning สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สี่ ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็จะไปท่องโลกคณิตศาสตร์ ซึ่งเราจะไปเรียนรู้เรื่องการประมาณค่าจำนวนเต็มร้อย นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยทำได้โดยพิจารณาเลขโดดในหลักสิบดังนี้ ถ้าหลักสิบเป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม หรือเลขสี่นะคะ ให้ค่าของเลขโดดในหลักร้อยเป็นจำนวนเดิม ส่วนค่าของเลขโดดในหลักสิบและหลักหน่วยเป็นศูนย์ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าหลักสิบเป็นเลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด หรือเลขเก้า ให้เพิ่มค่าของเลขโดดในหลักร้อยเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนค่าของเลขโดดในหลักสิบและหลักหน่วยให้เป็นศูนย์เหมือนเดิมค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ มาดูที่เส้นจำนวนนะคะ ระหว่าง เจ็ดร้อย จนถึง แปดร้อย เจ็ดร้อยหกสิบสี่ อยู่ใกล้เลขอะไรมากกว่ากันคะ นักเรียนคิดได้แล้วใช่ไหมคะ อ่า ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ คือ แปดร้อย นั่นเองค่ะ เพราะ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ อยู่ใกล้ แปดร้อย มากกว่า เจ็ดร้อย ดูจากเส้นจำนวนนะคะ ไปต่อที่ตัวอย่างที่สองกันค่ะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นักเรียนไปดูที่เส้นจำนวนกันค่ะ ระหว่าง แปดพันเก้าร้อย กับ เก้าพัน แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก อยู่ใกล้อะไรมากกว่ากันคะ ได้คำตอบหรือยังคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คือ เก้าพัน นั่นเองค่ะ เพราะ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก อยู่ใกล้ เก้าพัน มากกว่า แปดพันเก้าร้อย ดูจากเส้นจำนวนนะคะ อ่า นักเรียนคะ มาดูตัวอย่างที่สามกันค่ะ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ นักเรียนให้ไปดูที่หลักสิบก่อนเลยค่ะ การที่เราจะประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยให้เราดูที่หลักสิบนะคะ ว่าหลักสิบของเราเป็นเลขอะไร อ้าว หลักสิบของโจทย์นี้ก็คือเลขสอง ถ้าเลขสองแสดงว่าหลักร้อยของเราต้องเป็นตัวเดิมนะคะ ก็คือเลขเจ็ด ทีนี้เราก็จะใส่เลขศูนย์ที่หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย นะคะคำตอบก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ค่ะ อ่านักเรียนไปดูนะคะว่าทำไมหลักร้อยของเราถึงเป็น เลขเดิม นะคะ อ่ะไปดูข้างล่างเลยค่ะเขาบอกว่าถ้าหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามและเลขสี่ให้ค่าของเลขโดดที่เป็นที่อยู่ในหลักร้อยเป็นจำนวนเดิมและ ส่วนค่าของเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบและหลักหน่วยให้เป็นเลขศูนย์นะคะะ จะไปดูตัวอย่างที่สี่กันนะคะ มาดูตัวอย่างที่สี่เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่สี่หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ เราจะประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยให้เราไปดูที่หลักอะไรหลักสิบนะคะหลักสิบของโจทย์ข้อนี้คือเลขห้า ถ้าเป็นเลขห้า แสดงว่าหลักร้อยของเราต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยจากแปดร้อยก็เป็นเก้าร้อยนะคะคำตอบของข้อนี้ก็คือ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นั่นเองค่ะทำไมถึงเพิ่มขึ้นมาดูข้างล่างนะคะเขาบอกว่าถ้าหลักสิบของเราเป็นเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดและเลขเก้า ให้เพิ่มค่าของเลขโดดในหลักร้อยเพิ่มอีกหนึ่งร้อยส่วนค่าของเลขโดดในหลักสิบและหลักหน่วยให้เป็นเลขศูนย์เหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอฝากเทคนิควิธีคิดง่ายๆนะคะการหาค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อยให้เราดูที่หลักสิบค่ะถ้าหลักสิบของเราเป็นเลขสี่เลขสามเลขสองเลขหนึ่งและเลขศูนย์ค่าของเลขโดดในหลักร้อยก็จะเป็นจำนวนเดิมส่วนถ้าค่าของหลักสิบของเราเป็นเลขห้า หก เจ็ด แปด เก้าค่าของเลขโดดในหลักร้อยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณครูขอฝากความรู้เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ